เดี๋ยวดูโจทย์ความน่าจะเป็นของข้อนี้นะครับ ข้อหนึ่ง กนกมีถุงเท้าสีขาวหนึ่งคู่นะครับ สีน้ำเงินสองคู่ และสีดำสามคู่นะครับ เขาใส่ถุงเท้าไว้ในลิ้นชัก ลิ้นชักนะครับ โดยไม่ได้จัดแยกเป็นคู่นะ ถ้าเขาสุ่มหยิบถุงเท้าจากลิ้นชักมาสองข้างนะครับ สุ่มหยิบสองข้าง แล้วความน่าจะเป็นนะครับที่จะได้ถุงเท้าสีเดียวกันมีค่าเท่าใดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องความน่าจะเป็นถูกไหม ความน่าจะเป็นเนี่ยก็คือ พี อี ซึ่ง พี อี ของเราจะหามาจาก เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ถูกไหมครับ แสดงว่าเราต้องหา เอ็น อี กับ เอ็น เอส ให้ได้นะครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องหาเลยนะครับก็คือ เอ็น เอส อันนี้สนใจเหตุการณ์ไหน เหตุการณ์ที่สุ่มหยิบถุงเท้าสองข้างถูกไหมครับ เราก็ต้องไปสนใจที่ว่าว่ามันเป็นข้างนะ ถุงเท้าสีขาวของเราเนี่ยมีหนึ่งคู่ หนึ่งคู่ตรงนี้ก็หมายถึงสองข้าง สีน้ำเงินสองคู่ก็หมายถึงสี่ข้างนะครับ สีดำสามคู่ก็หมายถึงหกข้างนะ ซึ่งเขาเป็นไง สุ่มหยิบสองข้างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาจะหยิบสองข้างถูกไหมครับ หยิบสองข้างนะ จากทั้งหมดกี่ข้างครับ ทั้งหมดของเราก็จะมีอยู่เท่าไหร่ลูก สิบสองข้างถูกไหม แสดงว่าหยิบสองข้างเนี่ย เอ็น เอส ของเราก็จะได้เท่ากับ C อะไรครับ C สิบสอง สอง ก็คือมีสิบสองข้างนะครับ หยิบมาสองข้างนะ แล้วก็ไปแทนค่าในสูตร ซี เอ็น อาร์ ซี เอ็น อาร์ ก็จะเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact จำได้เนาะนะ สูตร ซี เอ็น อาร์ จะเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact แล้วก็ r fact นะครับแทนค่าเลยเนี่ยก็จะได้อะไรครับ สิบสอง fact ส่วน สิบสอง ลบสอง fact สอง fact นะ ข้างบนก็จะได้ สิบสอง fact เช่นเดิม ข้างล่างนะ สิบสอง ลบสอง ได้ สิบ กลายเป็น สิบ fact แล้วก็สอง fact นะครับ สิบสอง fact ครูก็แยกเป็น สิบสอง คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบ หยุดที่ สิบ fact เพราะด้านล่างมี สิบ fact จะได้ตัดกันได้นะครับ สิบ fact นะ ส่วน สอง fact มีค่าเท่ากับสอง อ่ะ อะไรตัดทอนได้ครับ สิบ fact ตัด สิบ fact เนาะ สองตัดใครได้ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง เหลือ หก คูณกับ สิบเอ็ด นะครับ หก คูณ สิบเอ็ด ได้ หกสิบหก เพราะฉะนั้น เอ็น เอส ของเรานะ ก็จะได้มาแล้วคือเท่าไหร่ลูก หกสิบหก ต่อไปหา เอ็น อี เอ็น อี คือเหตุการณ์ที่เขาสนใจนะ เขาสนใจเหตุการณ์ไหน เหตุการณ์ที่ได้ถุงเท้าเป็นไง สองข้างนั้นเป็นสีเดียวกัน หยิบได้ สี เดียวกัน เหตุการณ์ที่หยิบได้สีเดียวกันมีอะไรบ้างนะ ก็จะต้องเป็นสีขาวทั้งสองข้างถูกไหมครับ หรืออาจจะเป็นสีน้ำเงินทั้งสองข้าง หรืออาจจะเป็นสีดำทั้งสองข้างก็ได้ เพราะเป้าหมายเขาคือหยิบสองข้างถูกไหมนะ เพราะฉะนั้น เอ็น อี นะครับ ก็คืออะไรอ่ะมาดู ขาว ทั้งสองข้าง หรืออาจจะเป็น น้ำเงินขออนุญาตย่อนะ น้ำเงินทั้งสองข้าง หรืออาจจะเป็นดำทั้งสองข้าง เราจะต้องเอามาบวกกันถูกไหมครับ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยเราหยิบสองข้างถูกไหม ซึ่งสมมติหยิบขาวขึ้นมาสองข้างปุ๊บเหตุการณ์จบลงแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจนะ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่หยิบน้ำเงินได้สองข้างนะครับ หรืออาจจะเป็นดำทั้งสองข้าง ทีนี้เราก็แทนค่าในสูตร อันนี้เป็นการหยิบถูกไหมครับ สุ่มหยิบออกมานะ ก็แสดงว่าใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ นะครับ ซี เอ็น อาร์ มีสองถุงเท้าเนี่ยสีขาวสองข้างใช่ไหมครับ มีสองข้างหยิบสองข้างก็เลยกลายเป็นสูตร ซี สอง สอง บวกด้วยน้ำเงินครับ น้ำเงินของเรามีทั้งหมดสี่ข้าง หยิบมาสองข้างก็กลายเป็นสูตร ซี สี่ สอง นะครับ สีดำก็มีทั้งหมดหกข้างเนาะ ก็เป็น ซี หก สอง หยิบสองข้าง เราก็ไปแทนค่าในสูตรครับ ซี สอง สอง นะ แทนค่าในสูตรก็ได้ หรือเรารู้อยู่แล้วลูก มีสองข้าง หยิบทั้งสองข้างเลย แสดงว่ามีจำนวนวิธีเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ใครจำไม่ได้ก็แทนค่าในสูตรได้นะครับ ซี สี่ สอง อ่ะ แทนค่าในสูตรครับ ได้เป็นสี่แฟกส่วนด้วย สี่ลบสองแฟกสองแฟกบวกด้วยนะครับ สี่ หก สอง ตัวนี้ก็จะหมายถึงหกแฟกส่วนอะไร ส่วน หกลบสองแฟก สองแฟก ถูกไหมครับ อ่ะ หนึ่งเช่นเดิม อ่ะ มาดูตัวหลังครับ สี่แฟกครูแยกล่างเป็นสี่คูณสามคูณสองแฟก เพราะครูเห็นว่ามีสองแฟกด้านล่างเนาะ สี่ลบสองด้านล่างได้สองแฟก สองแฟกอีกตัวหนึ่งครูอาจจะแปลงร่างเป็นสองก็ได้นะครับ หรือสองแฟกก็ได้มีค่าเท่ากัน หกแฟกตัวนี้ครูชำเลืองเห็นแล้วว่าด้านล่างเราจะมีสี่เห็นไหมครับ หกลบสองได้สี่แฟกใช่ป่ะ ตรงนี้เราจะมีครูแยกหกแฟกเลย หก คูณห้าคูณสี่แฟก หยุดที่สี่แฟก เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดสี่แฟกด้านล่างนะครับ สองแฟกอีกตัวหนึ่งครูแปลงร่างเป็นสองนะครับ ตัดทอนอะไรได้ตัดนะ ดูในก้อนเดียวกันนะลูก ดูในก้อนแต่ละก้อนนะ อ่า อะไรตัดได้ครับ สองแฟกตัดสองแฟก สองตัดสี่ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ ก้อนหลังบ้างสิ อะไรตัดได้ครับ สี่แฟกตัดสี่แฟกเนาะ แล้วก็ สองตัดหก สองหนึ่งสอง สองสามหก อ่า เพราะฉะนั้นเหลืออะไรบ้าง หนึ่ง เช่นเดิมอ่ะก้อนกลางนะเหลือสองคูณสามเท่ากับ หกถูกไหมครับก้อนหลังด้านบนมีสามคูณห้าเท่ากับ สิบห้าส่วนหนึ่งก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับอ่ะบวกกันนะหกบวกกับสิบห้าเป็นยี่สิบเอ็ดบวกกับอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับเพราะฉะนั้นนะ โอกาสจำนวนเหตุการณ์ที่หยิบได้สีเดียวกันเนี่ยเท่ากับยี่สิบสองนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ถามหาความน่าจะเป็นใช่ไหมครับก็ได้แล้วเอา เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะครับ เอ็น อี ของเราเมื่อกี้หาไว้ก็คือยี่สิบสอง เอ็น เอส ก็คือหกสิบหกตัดทอนครับเอายี่สิบสองตัดได้ใช่ไหมยี่สิบสอง หนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สาม นะ หกสิบหกเนาะได้เศษหนึ่งส่วนสามตอบครับ